คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
สวัสดีครับเด็กๆ
ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่รายการ
ข
คิดีสนุก
สนุก
ได้เวลาสนุกไปกับทุกความคิดแล้วค่ะ พี่ฟอนค่ะ
แท็บแท็บครับ
พวกเราสองคนมาชวนเด็กๆสนุกกับช่วง
ดูใกล้ดูไกล
ดูให้ได้ว่านี่คือภาพอะไรค่ะ และแน่นอนพวกเราก็มีสมาชิกคิดสนุกคนเก่งมาเล่นเกมไปพร้อมๆกับพวกเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะสมาชิกคิดสนุก
สวัสดีครับ ชื่อพัดเป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข1985มาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อของขวัญค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 2007 ค่ะ
สวัสดีค่ะ สดปังค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 1685 ค่ะ มาจากอุดรธานีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องกีหมายเลขคิดสนุก231ค่ะ
สวัสดีค่ะของขวัญ สวัสดีค่ะพัด
สวัสดีครับสุดปัง สวัสดีครับกรีน
พร้อมเล่นเกมดูใกล้ดูไกลแล้วหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
แล้วแท็บแท็บล่ะคะ เตรียมภาพมาพร้อมหรือยัง
แน่นอนอยู่แล้วครับพี่ฟ่อน
งั้นจะรออะไรคะ เด็กๆทางบ้านค่ะ เตรียมดวงตาของเด็กๆให้พร้อม แล้วมาเล่นเกมดูใกล้ดูไกลไปด้วยกันเลยค่ะ
สีส้มที่เห็นจะเป็นอะไรได้บ้างนะ
เด็กๆสมาชิกคิดสนุกคิดถึงอะไรคะ
ส้มค่ะ
ดาวค่ะ
ส้มค่ะ
ส้มค่ะ
มีเด็กๆคิดถึงดาว
แล้วก็มีเด็กๆคิดถึงส้ม
จะใช่หรือเปล่านะ อย่าเพิ่งรีบตอบค่ะ เพราะนี่คือการดูใกล้ดูไกล เราไปดูภาพที่สองกันเลย ดีไหมคะแท็บแท็บ
ดีครับพี่ฟ่อนไปดูด้วยกันเลยดีกว่า
ภาพของเราไม่ได้มีแค่สีส้มค่ะเด็กๆ มีสีเขียวๆ เป็นเส้นโค้งๆด้วย เห็นแล้วคิดถึงอะไรกันคะ
น้ำส้ม
ส้มค่ะ
มะเขือเทศค่ะ
สลัดค่ะ
จะเป็นส้มหรือว่าน้ำส้ม
จะเป็นมะเขือเทศหรือว่าเป็นสลัดกันนะ
เป็นไปได้ทุกอย่างเลยนะคะ แต่อย่าเพิ่งรีบตอบค่ะ เพราะแท็บแท็บมีภาพให้ดูกันต่อใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับไปดูภาพต่อไปด้วยกันเลย จากสีส้มและเขียว ตอนนี้มีสีน้ำตาลและสีแดงแซมเข้ามาด้วยครับ
โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วเด็กๆคิดถึงอะไรกันคะ
แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
แยมค่ะ
แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
เบอร์เกอร์ค่ะ
เด็กๆบางคนเห็นแล้วคิดถึงแยม
และก็มีเด็กๆคิดถึงแฮมเบอร์เกอร์
จะใช่หรือเปล่านะ อย่าเพิ่งรีบตอบค่ะ เราไปดูภาพสุดท้ายกันก่อน ใช่ไหมคะแท็บ
ใช่เลยครับพี่ฟอน
เห็นภาพสุดท้ายแล้ว เด็กๆอยากตอบว่าอะไรกันคะ มาตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ
1 2 3
แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
และแฮมเบอร์เกอร์เป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
ตบมือให้กับเด็กๆคนเก่งทุกๆคนเลยค่ะ เรามาดูความเชื่อมโยงของภาพทั้ง4ภาพนี้ด้วยกันเลย สีส้มๆที่เด็กๆเห็นก็เป็นส่วนหนึ่งของแฮมเบอร์เกอร์เป็นส่วนของชีสนั่นเองค่ะ
พอมองไกลขึ้นมาอีกก็จะเห็นชั้นของผักนั่นเองครับ
พอมองไกลขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเห็นส่วนของขนมปังมะเขือเทศชีสแล้วก็ผักค่ะ
และพอมองไกลขึ้นมาอีกก็จะเห็นส่วนของเนื้อนั่นเองครับ
เห็นภาพแฮมเบอร์เกอร์ในวันนี้แล้วพี่ฟ้อนหิวเลยค่ะ ขอบคุณแท็บๆมากๆเลยนะคะ ที่เอาภาพแฮมเบอร์เกอร์มาให้พวกเราได้เล่นสนุกกัน
โดยความยินดีเลยครับพี่ฟอน เดี๋ยวแท็บขอตัวไปกินแฮมเบอร์เกอร์ก่อนนะครับ
โอเคเลยค่ะ วันหลังมาสนุกกันใหม่นะคะแท็บ
ได้เลยครับ บ๊ายบาย
เด็กๆ คะสนุกกับการดูใกล้ดูไกลกันไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปพี่ฟอนอยากให้เด็กๆ ช่วยเตรียมดินสอกระดาษปากกา แล้วก็สีค่ะ เราจะมาวาดรูปแฮมเบอร์เกอร์แบบง่ายๆด้วยกันเลยค่ะ เด็กๆ คะเรามาวาดแฮมเบอร์เกอร์ด้วยกันเลยค่ะ วาดไม่ยากเลย เริ่มจากเส้นโค้งๆแบบนี้ เป็นส่วนแป้งขนมปังของแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ ด้านบนนะ แล้วในแฮมเบอร์เกอร์ก็จะต้องมีผัก ผักก็เป็นคลื่นๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่ จากนั้นขอมะเขือเทศหน่อยค่ะ มะเขือเทศ ต่อลงมาอีกหนึ่งชั้น เป็นมะเขือเทศชิ้นใหญ่มากๆ ชั้นต่อไปนะคะ เป็นชั้นโปรดของพี่ฟอน เรามาวาดชีสด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็เป็นส่วนของเนื้อสัตว์ นี่เนื้อสัตว์ก็เส้นครุขระครุขระแบบนี้ และแน่นอนค่ะ ถ้าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่สมบูรณ์ ต้องปิดท้ายด้วยขนมปังอีกหนึ่งชั้นค่ะ นี่ โอ้วาดง่ายมากๆเลย เราก็ได้โครงของแฮมเบอร์เกอร์แล้วค่ะ จากนั้นนะคะพี่ฟอนจะใช้ปากกาเมจิกตัดเส้น เพิ่มลวดลายและความเหมือนจริงค่ะ เติมหน้าตาให้แฮมเบอร์เกอร์ของเราด้วยก็ได้นะคะ เพื่อความน่ารัก แล้วก็เติมผิวสัมผัส ตัดเส้นเสร็จแล้วทีนี้ก็มาระบายสีด้วยกันเลยค่ะ โอ้โห แฮมเบอร์เกอร์ของพี่ฟอนน่ากินมากๆเลยง่ำง่ำง่ำ <laughs> ขอดูผลงานของสมาชิกคิดสนุกหน่อยค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ของสมาชิกคิดสนุกน่าอร่อยน่ากินเหมือนกันเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกทุกๆคนที่มาเล่นเกมและวาดรูปไปพร้อมๆกับพี่ฟอนนะคะวันหลังมาสนุกด้วยกันใหม่นะเด็กๆ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เด็กๆทางบ้านคะ ต่อไปนะคะพี่ฟอนจะชวนเด็กๆทุกๆคนให้ไปพบกับสมาชิกคิดสนุกคนเก่งของพี่ฟอนเราไปดูด้วยกันนะคะว่าวันนี้ใครกันหน้าที่มาเป็นสมาชิกประจำวัน
สวัสดีค่ะ หนูหลิงหลิง สมาชิกคิดสนุกหมายเลข 149 ค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดหัวข้อเรื่อง วิธีการรักโลกค่ะ วิธีการรักโลกของหลิงหลิงนะคะ จะเป็นปิดน้ำปิดไฟทุกครั้งหลังการใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ หรือก๊อกน้ำเราก็ควรตรวจดูทุกครั้งก่อนจะออกไปทำธุระข้างนอกนะคะ แล้วยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวได้อีกด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ คือวิธีการรักโลกของหลิงหลิง และวิธีการรักโลกของเพื่อนๆล่ะคะ คืออะไร ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกประจำวันในวันนี้มากๆเลยค่ะ พี่ฟอนอยากเชิญชวนให้เด็กๆที่ดูอยู่ตอนนี้ทุกๆคนมาเป็นสมาชิกประจำวันบ้าง เด็กๆสามารถสมัครมาเป็นสมาชิกได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกค่ะ พี่ฟอนรอต้อนรับเด็กๆทุกๆคนอยู่นะคะ สมัครเข้ามากันเยอะๆเลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย และตอนนี้ก็หมดเวลา เวลาหมดแล้วค่ะเด็กๆแต่รายการคิดสนุกของพวกเราจะกลับมาสนุกกับเด็กๆใหม่แน่นอนค่ะที่นี่ ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18:30 น.ทาง ALTV ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลข 4 ค่ะ วันนี้พี่ฟ้อนขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ แล้วมาสนุกกันใหม่นะคะเด็กๆทุกๆคน